คลิปนี้จะมาบอกวิธีการสร้าง วิดีโอสร้าง Content นะครับคลิปสั้นจาก CapCut นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ไปโหลดแอป CapCut ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้มานะครับพอโหลดมาเรียบร้อยปุ๊บเราก็เข้าไปเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนนะก็คือรูปภาพที่เราจะตั้งอะไรเงี้ยเราก็ไปเซฟมาก่อนอ่ะเราเข้าไปใน CapCut สมมุตินะครับเราเข้าไปใน CapCut เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับโปรเจกต์ใหม่แล้วเราก็ไปเลือก มันจะมีวิดีโอกับรูปภาพนะวิดีโอรูปภาพนะครับเราก็อาจจะไปเลือกรูปภาพมานะครับอ่าแล้วสำหรับผมเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอสักตัวหนึ่งเนาะที่เราทำการถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะสมมติเอาเป็นวิดีโอตรงนี้นะครับ อันนี้วิดีโอที่เราได้เราก็เลือก พอเพิ่มไปปั๊บนะครับมันก็ไปอยู่หน้านี้จากนั้นนะครับจากนั้นเราก็อาจจะเติมข้อความเติมข้อความได้เราก็ไปบวกเพิ่มข้อความอันนี้คือแบบ basic basic นะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับยังไม่เป็นนะบวกเพิ่มข้อความเราก็ใส่ข้อความอ่าอันนี้คือตัวอย่างเฉยนะครับฝนตกสมมติใส่ฝนตกไปนะครับ อ่า อ่าใส่ข้อความนะครับ ฝนตก แล้วเราก็มาเลือกตรงข้างข้างใต้เราไอ้ข้างใต้ที่เราพิมพ์นะครับ <coughs> สไตล์เออเราก็ใส่สีไปสมมติผมใส่สีแค่นี้นะ กดถูกปึ๊บแล้วเราก็สามารถมาปรับได้นะครับว่าจะให้ตัวข้อความมันยาวไปถึงไหนสมมติว่าให้ยาวไปประมาณนี้อ่ายาวแค่ประมาณยี่สิบห้าวินาทีอ่ามันก็ยาวมายี่สิบห้าวินาทีแล้วกดเล่น อ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเราจะให้คลิปมันมีความยาวแค่นี้เราก็มาตรงนี้นะครับเลือกตรงนี้อันนี้คือเป็นเบื้องต้นเฉยๆนะครับแล้วก็ตัด CapCut มันจะมีลายน้ำเอาออกอ่ะโอเคเรียบร้อยคราวนี้พอเรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งออก พอโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะบอกให้เรียกว่าเราจะแชร์ไปแบบแชร์ไปที่ TikTok ไหมแชร์ไปที่ YouTube หรือว่า Facebook ไหมอันนี้เดี๋ยวผมจะทำลงในส่วนของ YouTube ผมก็ติ๊ก YouTube นะครับคราวนี้พอติ๊กที่ YouTube เสร็จปุ๊บมันก็จะ ขึ้นเลย ถ้าเป็นใน YouTube นะถ้าเป็นใน YouTube นะครับ มันแล้วแต่นะครับคราวนี้เราก็มาตั้งชื่อตั้งอะไรได้ตามปกติแล้วก็โพสต์ลงได้เลยอัปโหลดลงได้เลยนะครับมีแค่นี้แหละง่ายๆ